มาแน่ทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่จังหวัดยะลา สวัสดีครับสมพร Channel ครับก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะพร้อมด้วยรัฐมนตรีนะครับออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกนะครับดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะฮะตั้งแต่เวลา เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เศษนะครับไปท่าอากาศยานทหารกองบินห้าสิบหกนะฮะตำบลโคกม่วงอำเภอคลองหอยโข่งนะฮะจังหวัดสงขลานะฮะจากนั้นเมื่อเวลานะครับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับเดินทางถึงราชการจังหวัดชายแดนใต้นะครับตำบลสะเต็งนะครับอำเภอยะลานะครับจังหวัดยะลานะฮะโดยรถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียนนะฮะสองแปดแปดศูนย์นะฮะท่านผู้ชม เพื่อนะครับตรวจติดตามงานด้านความมั่นคงนะครับการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่ามาด้วยความคิดถึงชาวใต้นะฮะติดตามการดำเนินการด้านต่างๆมาโดยตลอดนะฮะท่านผู้ชมฮะนอกนะครับจากนี้นะครับครอบครัวเดียวกันนะประเทศไทยนะครับยืนยันว่าจะแก้ไขปัญหาให้ได้ตราบใดที่ยังเป็นรัฐบาลนะคะแม้ทุกวันนะครับรัฐบาลจะดำเนินการมาตลอดแต่มุมมองนะครับไปได้ช้านะครับอีกทั้งยังเป็นห่วงชีวิตความเป็นอยู่นะครับพร้อมยังทุกส่วนราชการให้ไปดูนะครับ ที พี ที่อยู่ระดับต่ำนะครับก็ไปพัฒนาตรงนั้นนะฮะปลูกอะไรไม่ว่านะครับแต่วันข้างหน้าต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะทำการนะครับอย่างเดิมอย่างเดียวก็จะเป็นอยู่แบบนั้นนะฮะเรื่องสำคัญก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับและหลายๆเรื่องนะฮะท่านผู้ชมฮะ เรื่องทำได้หรือไม่ได้นะฮะอยู่ที่ประชาชนทั้ง นะครับอ่าที่ร่วมมือกันนะฮะเกิดหลายเรื่องนะครับคลี่คลายไปด้วยดีนะฮะทำรวมถึงโครงการนะครับนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะครับจะทำได้หรือไม่นะฮะ ขึ้นกับประชาชนทุกอย่างต้องทำ เอส อี เอ ดำเนินการตามกฎหมายนะฮะถ้าประชาชนไม่ชอบก็ทำไม่ได้นะฮะต้องเยียวยาผู้มีผลกระทบด้วยนะครับต้องดูทุกมิตินะฮะ นายกนะคะได้กล่าวต่อนะครับประชาชนต้องมีสุขอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับในหลวงรัชกาลที่สิบทรงรับสั่งนะครับว่ารัฐบาลมีหน้าที่นะฮะทำให้ประชาชนมีความสุขก็พยายามทำมาตลอดและสิ่งที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะครับได้ก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมนั่นเองนะท่านผู้ชมฮะส่วนรัฐบาลสนับสนุนพร้อมขอความร่วมมือนะฮะลงพื้นที่ขอข้อมูลเรื่องการทำกินนะครับและต้องมีนะครับตัวชี้วัดชัดเจนว่าทำสำเร็จได้จริงหรือไม่นะฮะท่านผู้ชมฮะถ้าไม่ทำนะครับอย่าไปอบรมนะครับเสียประโยชน์เสียเวลาภายใต้การปลูกยางพาราสูงมากนะครับวันนี้การใช้ยางนะครับดิบลดลงนะครับต้องหาอะไรเสริมเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะฮะท่านผู้ชมฮะ จัดตั้งนะครับวิสาหกิจชุมชนสร้างสตอรี่เพิ่มมูลค่าในการขายนะครับในโซเชียลนะครับมีเดียเรื่องการขัดแย้งมากมายแต่ความกลับไปอ่านเรื่องที่รัฐบาลทำอะไรบ้างนะครับถ้ารากฐานเข้มแข็งประเทศชาติก็เข้มแข็งนะครับนี่ก็คือคำกล่าวของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมก็ไม่พลาดที่จะนำข่าวสารล่าสุดมาฝากทุกท่านเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีนะครับเป็นเลขเครื่องบินที่ฝึก ซ้อมด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็มาฝากสวัสดี